แก่คนหนึ่งมีลูกหลายคน ลูกเหล่านั้น ทะเลาะกันวุ่นวายอยู่เสมอมิได้ขาด พ่อสั่งสอนเท่าใดลูกเหล่านั้นก็ไม่ยอมทะเลาะกัน
ทำไมพวกแกต้องเกิดมาด้วย นี่มันลมใหญ่มากหรอ
นี่เป็นพี่น้องกันต้องรักกันสิทะเลาะกันได้แล้ว
วันหนึ่งพ่อบอกให้ลูกทั้งสามไปเก็บแขนงไผ่เท่าที่จะหาได้
ทุกคนมานี่ จงไปหาแขนงไผ่มาคนละสองถึงสามอัน
เอ็มเอ็ม
เมื่อหามาได้มากพอแล้ว
กดหยุดให้มันกดตรงไหน อันนี้หรืออันนี้ เนี่ย
ส่งให้ลูกหักแขนงไผ่ทำมัดโดยกองกำลังทีละคนทีละคน ไม่มีใครหักได้ พ่อจึงแก้มัดแขนงไผ่แล้วส่งให้ลูกหักแขนงคนละอันคนละอัน ลูกก็หักได้ พ่อจึงพูดให้ลูกฟังว่า
นี่แหละลูก ถ้าพวกเจ้ารักกัน พร้อมใจกัน ช่วยธุระกัน ไม่ว่าการงานใดๆ ให้กลมเกลียวเป็นอันเดียวกัน พวกเจ้าจะมีกำลังเหมือนแขนงไผ่เป็นมัด
ที่มือที่มือ
ใครคิดทำร้ายก็จะทำร้ายแก่พวกเจ้ามิได้ แต่ถ้าพวกเจ้าทะเลาะวิวาทแตกกัน เป็นต่างคนต่างใจแล้ว ไม่ต่างกับแขนงไผ่เป็นอันๆ ใครจะคิดทำร้ายทำไปทีละคนทีละคน ก็ทำได้ แล้วจะหมดพวกเจ้าไป
อาจารย์คะ กดหยุดข้างบนหรือข้างล่างอะคะ
แม้จะอยู่ด้วยกันอย่างมีสุข
ใครมีทุกข์ก็ช่วยเหลือและแบ่งปัน
หัดเป็นใจ วิ่งไป
ถ้ารักกันอยู่ร่วมกันเป็นสุขเอย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักใคร่กันและกันไม่วิวาทกัน ย่อมเป็นกำลังด้วยกันทุกคนขอบคุณค่ะ